ขณะที่การสู้รบที่ผ่านมาก็ทำให้มีผู้หนีภัยสงครามชาวกะเหรี่ยงที่ข้ามเข้ามาในไทยไม่ต่ำกว่า 2,300 คนค่ะ นี่เป็นวินาทีที่ทหารเมียนมาใช้เครื่องยิงลูกระเบิดจากฐานดาร์กวินฝั่งตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่งของไทยนะคะไปทางทิศตะวันตกจำนวน 11 นัดค่ะ เพื่อตอบโต้ทหารกะเหรี่ยง KNU ที่พยายามยึดฐานที่มั่นริมฝั่งแม่น้ำสาละวินในรัฐกะเหรี่ยง ผลการสู้รบตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำให้ชาวกะเหรี่ยงในประเทศเมียนมาหนีภัยสงครามเข้ามาในประเทศไทยด้านอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างต่อเนื่องนะคะ คลิปภาพที่ถูกส่งมาในพื้นที่มีทั้งเด็กผู้หญิงผู้สูงอายุนอนอยู่ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักอยู่กลางป่านะคะ ล่าสุดมีชาวกะเหรี่ยงหนีภัยข้ามแม่น้ำสาละวินเข้ามาพักในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งหมด 4 แห่งจำนวน 2,318 คนค่ะ ขณะที่ชาวบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยที่ออกจากบ้านมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยกองกาดเหลืออยู่ 84 คนจากวันแรกที่มีชาวบ้านย้ายมา 450 คนนะคะบางส่วนนั้นยังต้องอาศัยอยู่ในบ้านญาติเพราะว่าเกรงจะไม่ปลอดภัยถ้าพาครอบครัวกลับไปค่ะ
เกิดเหตุนี่รีบออกมาเลยไหมครับ
รีบออกมาเลยรองเท้าโทรศัพท์อะไรผมไม่เอาอะไรสักอย่างเลยผมอุ้มลูกคนหนึ่งแล้ววิ่งมา แล้วส่งเมียมาที่นี่แล้วค่อยกลับไปเอา
ทีหลังอีกที
ครับผม
แล้วอยากกลับไปโน่นยังครับ
ใจก็อยากกลับครับแต่ก็ ห่วงลูกเมียครับกลัวตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยต้องมาอยู่บ้านญาติก่อน
ครับผม
เขาบอกว่าตอนนี้นะคะครอบครัวลำบากมากๆเพราะว่าต้องอาศัยสิ่งของบริจาคจากหน่วยงานต่างๆเนื่องจากรายได้ที่เคยได้รับจากการจ้างขนสินค้าที่จุดผ่อนปรนการค้าชั่วคราวบ้านแม่สามแลบนั้นก็ไม่มีทั้งที่เพิ่งจะเปิดจุดผ่อนปรนได้เพียงแค่1สัปดาห์ค่ะ
ก็ยังไม่รู้ค่ะว่าจะได้กี่วันเพราะว่างานก็ไม่มีตังก็แบบว่าไม่มีจะเก็บอะเนาะ ถ้าที่มีเก็บก็แบบอาจจะแบบ100 200 1,000 2,000อย่างเงี้ยแล้วก็แบบซื้อใช้จ่ายลูกไม่สบายซื้อยาอะไรมากเงี้ยค่ะก็หมด ก็วงเวียนไปมากันไม่มีก็ยืมพี่ยืมย่าไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะมีงานทำอะไรก็ใช้เขาคืนเงี้ย